สวัสดีเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ มีเกเอมีพกมา สิบเจ็ด บาทนะครับ เบ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้กระโดดนะ อันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อนๆ เล่นแบบนี้นะครับ เบ็ดแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ผมเริ่มที่เบ็ดเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคครับ โอเคนะครับ ผมก็เหลือเจ็ดบาทแล้วนะครับ เพราะว่าเบ็ดละสิบบาทนะเพื่อนๆ เราก็โดดให้ทันแค่นั้นเอง เราก็ได้เงินแล้ว ปึ๊บ ไป ไป โดด โดด ยัง โอเค นะครับ เอาสิบหกบาทพอนะครับ เอาเรื่อยๆนะครับ แต่เอานานๆ เดี๋ยวนี้ทุนสิบเจ็ดบาท เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาให้ได้หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวก็จะเลิกเล่นแล้ว ไป พุ่งไป โอ้โห ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย ระเบิดตัวเองซะแล้วนะครับ ไม่ได้กดเบ็ดนะครับ เมื่อกี้เนี่ย งามไส้แล้วทีเนี้ย ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ ไม่ได้หมายถึงใครหมายถึงกูเนี่ย โอเคนะครับ กดเบ็ดไปแล้ว สิบบาทนะครับ ตอนนี้เหลือ สิบสี่ บาทแล้ว Let's go ฮึม ฮึม ตุ้ม ถอน โอเค เฮ้ย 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 ไปอีก ไปอีก ยังได้อีก เฮ้ย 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 ห้าสิบแล้ว โอเค โอเค เป็น หกสิบห้า บาทแล้วนะเพื่อนๆ ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก สามสิบห้า บาทนะครับ พอแล้วนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ เล่นเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ หรือว่าอะไร นี่ครับ เกมนี้ก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ มา ราคาอีก สามสิบห้า บาท เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ มันเล่นง่ายจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นนะ อันนี้ไม่ได้เบ็ดนะ เพราะว่าไม่ได้เบ็ดนะ ตังค์ไม่ลด เพราะว่าไม่ได้เบ็ด นี่ครับ ตัวอย่างก็กระโดดแค่นี้เองนะครับ กระโดด ไอตัวที่กระโดดออกมานี่มันเป็นเงินของเราทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเรากดถอนทันนะ ถ้าเราไม่โลภนะครับ โอเค นี่แหละ เบ็ดยี่สิบ เบ็ดยี่สิบแล้วนะเพื่อน ฮึบ ไม่ได้เบ็ดอีกอะ โอ้ไม่ได้เบ็ดอีกครับเพื่อนๆก็ดูตัวอย่างไปก่อนแล้วกัน ยังไม่มั่นใจนะเราต้องดูรอบมันด้วยนะครับเพื่อนๆเราต้องดูรอบมันด้วยนะจรวดตัวนี้มันแรงนะครับ จรวดตัวนี้มันร้ายกาจนะครับโอเค ตอนนี้ได้หกสิบห้าบาทแล้วนะ ทุนสิบเจ็ดบาทละโอเคนะครับรอบนี้นะครับเบ็ดนะครับเพื่อนๆเบ็ดยี่สิบนะ เอาใจช่วยด้วยแล้วกัน นะครับ ไป พุ่งแล้วพุ่งแล้ว อะไรวะ แตกก่อนแล้วอะ <laughs> เหลือสี่สิบห้าบาทแล้วอุ้ย โอเคไปอีกไม่ยอมแพ้นะครับเราอย่าไปยอมแพ้เกิดมาต้องสู้ นะมันก็เป็นรายได้เสริมได้ง่ายๆนะเพื่อนๆ โอเครอบนี้มาเหลือยี่สิบห้าบาทละเบ็ดไปยี่สิบ ดูกัน ไป ไป ฮึบ บึม ฮึม โดดโดดพอแล้วโอเค โอเคบวกสี่สิบสองบาทโอเค ได้อยู่นะครับโอเคเพื่อนๆถ้าใครที่อยากเล่นหรือว่าสนใจนะครับเกมนี้นะครับอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์ของเราเองนะครับ ซึ่งก็คือเกมจรวดนะครับยอดฮิตนะครับอันดับต้น เกมจรวดนะครับทุนหนึ่งร้อยนะครับหรือว่าเกมจรวดทุนห้าสิบทุน ทุนสิบเจ็ดบาทนะครับ ไปดอกนี้ดอกนี้ไม่ได้กดนะดอกนี้ไม่ได้เบ็ด ไม่ได้เบ็ดมันก็จะให้ดูตัวอย่างแบบนี้แหละ เราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตาต้องเบ็ดทุกตานะเพื่อนๆแล้วก็ อันนี้ก็ได้นะครับ ขอมั่นใจนะขาดอีกเอาจะเอาร้อยนะวันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะเอาร้อยนะเพื่อนๆปึ๊บโอเคกดตกลงมาแล้วนะ อยู่ในยานกันพร้อมหรือยังไอ้หนูเดี๋ยวเราจะกระโดดยานกัน ฮึบไป บุ้ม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 ไปแล้วยี่ห้ายี่ห้ายี่แปด เฮ้ย เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วโอเค โอเคกดถอนทันหรือเปล่าทันดิ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย อะไร โอเค เห็นไหมครับเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าผมมีทุนมาสิบเจ็ดบาทนะครับตอนนี้ได้หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับกำไรหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม